วิธีแปะลิงก์โฆษณาที่ได้รับจากสปอนเซอร์นะครับ การสปอนเซอร์ที่หลาย ๆ ท่านนะครับค้างคาใจคลิปนี้ผมจะแสดงวิธีการทำนะครับ อย่างละเอียดยิบนะครับ อย่างละเอียดยิบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยก็แล้วกันนะครับ การสปอนเซอร์นี่ครับไม่ใช่ว่าเราได้แล้วเรานั่งอยู่เฉยๆนะครับ มีกูรูมีหลาย ๆ ช่องนะครับที่ออกมาบอกว่าได้แล้วไม่ต้องทำอะไร ถ้าสมมติว่า Facebook ส่งในเรื่องของโฆษณาเข้ามาที่ช่องเรา เราก็จะได้ค่าโฆษณา ค่าส่วนแบ่ง อันนี้มันคือคนละส่วนครับคนละส่วนนะครับ อย่าเข้าใจผิด อันนี้คือเราต้องทำเราจะต้องแปะลิงก์ นั่นก็คือนะครับเราเอาลิงก์สินค้าจาก Shopee นะครับมาแปะไว้นะครับ เพื่อนะครับให้คนเข้าไปสั่งซื้อสินค้ากับเรา ไม่ใช่ได้มาแล้วนั่งอยู่เฉยๆเป็น partner แล้วเขาจะจ่ายให้เราเองจะบ้าหรือเปล่า ถ้าคุณไม่ทำอันนี้ขออนุญาตนะครับ พูดอย่างไม่สุภาพ เห็นหลาย ๆ ท่านที่ออกมาให้ข้อมูลอย่างผิดๆนะครับ ผมอยากจะถามจริงๆเลยครับว่าถ้าคุณแน่ใจมั่นใจว่าเขาจ่ายให้เนี่ยขอวิธีการหน่อยได้ไหมครับ วิธีการทำเขาทำยังไงถึงจะได้นะครับ ปล่อยไว้อย่างไงไม่มีทางได้ มันคือการแปะลิงก์เพจ Facebook นี่มันเป็นแค่ตัวเชื่อมนะครับ Facebook มันแค่เป็นตัวเชื่อม เอาลิงก์มาแปะแล้วคนเห็นเห็นข้อความนะครับ แล้วเขาก็เคาะเข้าไปแล้วมันก็จะเข้าไป Shopee แล้วคุณก็จะไปสั่งซื้อใน Shopee คลิปนี้จะละเอียดมากนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจมันเอาข้อมูลมาจากไหนนั่งอยู่เฉยมันจะได้ตังค์ได้ยังไง เดี๋ยวมาดูวิธีการกันเลยนะครับ อันดับแรกเข้ามาที่คุณกำลังคิดอะไรอยู่นะครับ ตรงช่องทางที่เราโพสต์ปกตินะครับ แตะเข้าไปแล้วก็โพสต์แคปชั่นนะครับโพสต์แคปชั่นนะครับใส่รูปภาพนะครับ อันนี้จะใส่ให้สมบูรณ์เลยนะครับ ท่านจะได้เข้าใจในเรื่องของระบบ หลังจากนั้นนะครับก็ไปเลือกรูปภาพนะครับที่เราต้องการโพสต์นะครับ เอาเลือกหลายรายการนะครับแตะเข้าไป แตะเข้าไป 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 แตะเข้าไปนะครับโอเค อันนี้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะครับก็โพสต์ปกติกดคำว่าถัดไปครับ ถัดไปตรงด้านมุมขวาข้างล่างของเรานี่นะครับนะหลังจากนั้นนะครับมันก็จะขึ้นเนาะเนี่ยอันนี้ปกติครับ อันนี้คือปกตินะยังไม่ได้ไปแตะอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ หลังจากนั้นก็กดถัดไปปกติครับ มุมขวามือบน แตะเข้าไป พอแตะเข้าไปแล้วตรงนี้นะครับ ให้เรามาดูเมนูตรงนี้สำหรับท่านนะครับที่ได้ในเรื่องของการสร้างรายได้นะครับจากเนื้อหาเนาะเห็นไหมครับ การสร้างรายได้จากเนื้อหานี่ครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับ ตรงที่ 2 นับขึ้นไปข้างบน แตะเข้าไปครับ แตะเข้าไปนี่พอแตะเข้ามาเนี่ยตรงนี้เรียบร้อยนะครับ มันก็จะมีคำว่าเพิ่มลิงก์สินค้า เพิ่มลิงก์สินค้า ตัวนี้สำคัญมากเลยนะครับปุ๊บเนี่ยพอเพิ่มลิงก์สินค้าตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยมันก็จะมีเพิ่ม URL นะครับ ชื่อลิงก์เราก็จะไปคัดลอกนะครับเราจะไปคัดลอกเอาในส่วนของ Shopee นะครับที่เรามีอยู่เนาะคือผมสร้างรายได้จาก Shopee ด้วยนะครับผมก็จะไปคัดลอกเอานะครับ ก็คือหมายความว่าสินค้าอะไรล่ะที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวผมจะหาคำว่าให้มันเห็นชัดเจนเลยเนาะ เอาขาตั้งกล้องนะครับ เอาขาตั้งกล้องขาตั้งกล้องดูก่อนขาตั้งกล้องแบบไหนดีเนาะ ที่คนสนใจแล้วมันก็ขายง่าย อันนี้ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะเอาขาตั้งกล้องแบบไหน เอาแบบราคาถูกหรือราคา แพงนะครับ ดูก่อนว่ามันมีรายได้ส่วนไหนที่มัน ค่าคอมมิชชั่นได้เยอะนะครับเอาตัวไหนเอาตัวไหนเอาตัวไหนตัวไหน เอาตัวนี้เป็นตัวอย่างก็แล้วกันเนาะอันนี้ครับตัวนี้ก็แล้วกันตัวนี้นะครับนี่ ตัวราคา 1,102 บาทนะครับ กดคำว่าแชร์ตรงนี้นะครับ แล้วมันก็ขึ้นคำว่าคัดลอกลิงก์นะครับ คัดลอกลิงก์คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปเนี่ยเห็นไหมครับ คัดลอกลิงก์แล้วนะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาปกติที่มาหน้า Facebook ของเราใช่ไหมครับ หลังจากนั้นก็คือเพิ่ม URL ตรงนี้ครับ ถ้าท่านมี เดี๋ยวนะครับ แต่แป๊บนึงมันไม่ขึ้น เน็ตมันช้าครับ แตะเข้าไปนะครับมาแล้วครับ เราใส่ลิงก์เรียบร้อยแล้วนะ ใส่ลิงก์เรียบร้อยตัวที่2นะครับ แถวที่2ก็จะเป็นชื่อลิงก์ ชื่อลิงก์ก็คือใส่เข้าไปเลยนะครับ ขาตั้งกล้อง คุณภาพดี เรียบร้อยนะครับตรงนี้สำคัญนะครับ ตรงดูตรงข้างล่างนะครับ เพิ่มป้ายได้รับสปอนเซอร์นี่เห็นไหมครับ มันให้เพิ่มป้ายได้รับสปอนเซอร์ ตอนนี้มันเป็นสีเทาอยู่ใช่ไหมท่านจะต้องไปเปิด ย้ำท่านจะต้องไปเปิดนะครับ แตะเข้าไปครับเนี่ยมันก็จะเป็นสีน้ำเงินตรงนี้นะ หลังจากนั้นนะครับ ก็กดคำว่าบันทึกด้านมุมขวามือบนนะครับ บันทึกครับบันทึกนี่ พอบันทึกแล้วทีนี้ครับท่านจะแชร์ไปในกลุ่มไหนก็ได้นะครับเนี่ยตรงนี้เมนูนี้นะครับ แตะเข้าไปนะครับแชร์ไปยังกลุ่มอ่ะแชร์ไปยังกลุ่มเลยอ่ะเนี่ยมันให้เราเลือกนะครับ9กลุ่มอ่ะผมจะแชร์ไปเลยนะเนี่ย แชร์เข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นครับก็กดคำว่าโพสต์นะครับโพสต์เห็นไหมครับเนี่ยมุมขวามือบนเนี่ยแตะเข้าไปเลยครับ กดคำว่าโพสต์ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะเป็นแบบไหนครับ หลังจากที่เราโพสต์เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราเปิดการรับสปอนเซอร์เรียบร้อยแล้วนะ มันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ ได้รับสปอนเซอร์นะครับ ใต้ ข้างล่างนะครับ โปรไฟล์ของเรากิรติภาคภูมิเห็นไหมครับ ตัวเล็กๆ ตรงนี้เนาะนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ในโพสต์นี้แตะเข้าไปครับ ตรงคำว่าแสดงความคิดเห็นนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเห็นนะครับสินค้าที่เราแปะไว้เมื่อกี้นี้เห็นไหมครับ เลือกซื้อเลยขาตั้งกล้องราคาถูก เห็นไหมครับ มันจะแสดงให้คนที่มาคอมเมนต์ให้เราเนี่ยมันก็จะเห็นในเรื่องของสินค้าที่เราแปะ ถ้าเราไม่ทำมันไม่ได้ขึ้นนะครับไอตัวสปอนเซอร์นะครับ หลายๆคนก็บอกว่ามันสามารถทำได้เลยตั้งค่าได้เลย ถ้าคุณไม่ได้ถูกรับเชิญนะครับ ให้ตั้งค่านะครับ การสร้างรายได้จากสปอนเซอร์เนี่ยคุณก็ไม่ได้ คุณก็จะไม่มีเครื่องมือนี้ ให้ท่านเข้าใจตามนี้นะครับ ทักกันมาถามเยอะมาก คนโน้นให้ข้อมูลอย่างนี้ คนนี้ให้ข้อมูลอย่างนั้นนะครับ อันนี้คือข้อมูลที่ถูกต้องที่สุด 100% นะครับ แตะเข้าไปดูครับ นะพอแตะเข้าไปดูนะครับ ทีนี้มันก็จะไปไหนครับ มันก็จะไปที่ Shopee เห็นไหมครับเนี่ยมันมาแล้ว แล้วเราก็จะเห็นอะไรครับ เราก็จะเห็นสินค้าไงครับเนี่ยสินค้าอยู่ตรงนี้เห็นไหมนะครับ ทีนี้คุณจะสั่งซื้อใช่ไหมคุณก็ซื้อไป ถ้าคุณสั่งซื้อเรียบร้อยนะครับ รายได้มันจะเข้าไหนรายได้มันก็เข้าในส่วนของ Shopee นะครับ แต่ว่า Facebook มันเป็นตัวเชื่อมเป็นตัวผ่านเฉยๆให้ท่านเข้าใจตามนี้นะครับ อันนี้คือข้อมูลที่ถูกต้อง 100% ถ้าท่านไม่ทำแบบนี้ครับ ท่านก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้นะครับในเรื่องของรายได้แค่นั้นเองนะครับ